ผอมา ผอสวัสดีครับ ไปได้นะครับ
พอดี พานักเรียนมา เรียนรู้นิเวศวิทยาแล้วก็
โอ้
เลยมาเยี่ยมชมบ่อก๊าซหน่อย
พอดีบ่ได้ให้เขาในพื้นที่เด้อครับ
ครับครับ
อยู่แต่ด้านนอก
อยู่แถวนี้ก็ได้ มี ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อล่วงหน้า
ครับ
อยากพูดอะไรให้เด็กฟังสักมีพูดอะไรให้เด็กฟังสักหน่อยนะ จากนั้นก็จะไปหาเลาะดูนิเวศอะไรสักหน่อยนะ
อืม ครับผม
อยากให้ความรู้ให้เด็กสักหน่อยว่ามัน
ครับครับ
อะไรยังไงอ่ะทุกคน เอาตรงไหนดี ตรงไหนมันจะได้
เอาเป็นลานบ่ครับ
ฮะ เออไปที่ร้านนั่นไปได้ถ่ายรูปสวยๆเอาแบบจับจุดเลยนะ
ให้ผมบ่ครับเป็นคนเว้า
ครับครับครับทั้งคู่นั่นแหละเราจะได้ถ่ายรูปไปด้วย เราจะได้ว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรยังไงเป็นมาเป็นมายังไงมันมีประโยชน์อะไรยังไงคุณเด็ดฟัง
ครับผม งั้นผมขออนุญาตไอ้ถ่ายรูปส่งใน LINE กลุ่มให้
ได้ได้ได้
ทางครับผม